รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสาธุ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรไทยยุคใหม่ ที่รักทุกคนครับ นี่วันที่ 12 เมษายน 2565 ได้เดินทางกลับบ้าน ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อมีความสุขหลายๆในวันปีใหม่ไทยครับ มื้อนี้ เกษตรไทยยุคใหม่ก็สิเมือบ้านมื้ออื่นครับ วันที่ 13เนาะครับเนาะ หอยก็สิเอาไปส่ง ลูกค้านำ นี่ครับ ลูกหอยครับ นี่ก็ลูกหอย ไข่หอยครับ ไข่หอยเนาะครับเนาะ นี่ก็ใกล้สิเป็นพ่อแม่พันธุ์ละครับ ใกล้สิได้พ่อแม่พันธุ์แล้วนี่ ให้ผักบุ้งเมื่อคืนนี่เบิดคือเก่าครับพี่น้อง กินโหดกินดีครับ แม่งอันนี้ บ่ผิดหวังนะครับผู้ใดสิเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่ เลี้ยงขยายพันธุ์แน่เลี้ยง ให้ ส่งลูกค้าแน่ให้แบ่งปันกันไปนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็ได้เลี้ยงไว้ก็ส่งให้ลูกค้าแน่นี่ครับ แบ่งปันกันไปเนาะ อันนี้มันก็สิเริ่มใหญ่แล้วครับ คู่ละ20 บาทครับนี่ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม นี่ครับแบ่งปันกันไปครับคู่ละ20ครับ สนใจทักแชทมาได้ครับใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเด้อ มีจำกัดเด้อพี่น้องนี่ก็ส่งให้ลูกค้าเบิดเลยนี่แบ่งปันกันไป คนละ 2-3 คู่แน่ครับนี่ เดี๋ยวไปเอาผักบุ้งมาให้มันกินก่อนครับ นี่ฮอดต้นทุเรียนก็แบ่งกันไปปลูกนะครับเนาะ ใครมีสวนทุเรียนก็แนะนำกันได้เด้อครับเด้อ นี่ก็นายเกษตรก็กำลังสิปลูกทุเรียนคือกันนี่ กำลังแตกยอด สูงเมตรครึ่งแล้ว เมตร 50 แล้ว สิเอาไปปลูกพุ้นละ อีสานพุ้นละครับพี่น้องครับ มีอยู่หลายต้นอยู่ นี่ ก็มี เดี๋ยวหลังสงกรานต์เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ